พาไปดู บูมเบิร์กนิดนึงนะตลาดหุ้นที่อเมริกานะโดยเฉพาะยิ่ง S&P 500 S&P 500 นะฮะ green ฮะเขียวเลยนะหลังจากการประกาศ ความชัดเจนของเขาเรียกว่าอะไรดี ของ ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed นะฮะ FOMC ผ่านไปนักข่าวสัมภาษณ์เรียบร้อยเกิดความมั่นใจครับว่าเอาอยู่แล้วนะครับตลาดไม่เชื่อฮะ ตลาดไม่เชื่อคุณเจโรม ว่า คุณเจโรมจะอีกยาว คือตลาดไม่สนใจนะครับคุณเจโรมบอกจะขึ้นดอกเบี้ยเหรออะไรเงี้ยขึ้นอย่างมากก็ไม่นานหรอกนิดเดียวอะไรประมาณนี้มั้งครับมากกว่านะครับตลาดก็จะ กาวไปแล้วนะครับไม่สนใจงั้นขึ้นนะฮะแล้วขึ้นเขียวๆด้วยนะครับ ในบทความอันนี้เนี่ยมีการออกมาบอกว่ากูรูทั้งหลายเนี่ยออกมาเตือนนะครับว่าไอ้การขึ้นเขียวๆครั้งนี้เนี่ยแล้วทุกคนก็กาวไปเหมือนจะไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ stock is doing so well นะคือมันโอ้โหดีมากเลยนะครับ it may be the time to start worrying นะครับมันอาจจะเป็นเวลาที่เราอาจจะต้องเริ่มกังวลแล้วหรือเปล่านะเห็นไหมแค่พาดหัวข่าวก็พอจะ เดาทิศทางได้แล้วนะข้างในก็ประมาณนี้แหละนะว่า เขียวครั้งนี้มันคือเขียวล่อเมาไหมเอาง่ายๆนะเป็นภาษาบ้านเราอะภาษากันเองนะเขียวล่อเมาไหมล่อทุกคนเข้าไปแล้ว ป้าบทีเดียวนะอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะฮะก็ ประกันความเสี่ยงไว้ด้วยหมายถึงว่าอย่าลืมนะกระจายความเสี่ยงอย่าไปใส่อะไรบ้างทีเดียวนะไม่ดีนะฮะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะวันอังคารคือวันพรุ่งนี้นะฮะ ช่วงเวลาประมาณ 11 โมงนะฮะ 11 โมงน่าจะถึงเที่ยงนะฮะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงนิดๆเนี่ยนะครับผม มีรายการพิเศษนะฮะ ได้รับเกียรตินะผมไปเชิญดร.ออสตินนะพี่ออสตินของเราเนี่ย จะมาคุยกันในรายการนะเป็นรายการสัมภาษณ์พิเศษแล้วกันนะคือส่วนตัวเนี่ยผม อยากจะเชิญพี่ออสตินมานานแล้วแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีเวลานะครับแล้วก็ เพลินเจอหัวข้อสำคัญพอดีนะครับก็เรื่องของ YCC ของญี่ปุ่นนะฮะก็จะให้พี่ออสตินเนี่ยช่วยปูพื้นฐานเลยนะครับตั้งแต่ต้นนะฮะสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจแล้วก็อยากจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับเรื่องของนโยบายการเงินของญี่ปุ่นนะพลาดไม่ได้นะติดตามนะ หัวข้อนี้จะเจาะญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยนะครับว่า YCC ของญี่ปุ่นมันเริ่มมาได้ยังไงเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับทำไมมันถึงต้องมี YCC แล้วบริบทของ YCC วันนั้นที่เริ่มกับวันนี้ที่ยังใช้อยู่เนี่ยแตกต่างกันยังไงสถานการณ์มันยังเหมือนกันอยู่ไหมถ้ามันไม่เหมือนกัน แล้วทำไมถึงใช้นะครับแล้วมันยังจะได้ผลไหมเหมือนสมัยก่อนหรือตอนนี้มันจะไม่ได้ผลแล้วหรืออย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวเราไปว่ากันนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมอาหารสมองนะเรื่องนี้คือหัวข้อสำคัญนะครับรวมถึงความเสี่ยงนะครับญี่ปุ่นกำลังเล่นกับไฟหรือเปล่า ญี่ปุ่น มีความเสี่ยงอะไรบ้างกับการ ปรับนโยบายครั้งนี้ที่จะเซอร์ไพรส์ตลาดปกติเงินเฟ้อเขาขึ้นดอกกันทุกๆประเทศเงินเฟ้อคือขึ้นดอกเงินเฟ้อคือขึ้นดอกเจอญี่ปุ่นเงินเฟ้อกูลดดอกนะฮะ มันมีความเสี่ยงอะไรฮะเล่นท่าแปลกๆนะฮะท่าแผงๆมันจะทำให้ญี่ปุ่นตกอยู่ในสภาวะที่ น่ากังวลไหมอะไรแบบนี้นะครับงั้นเพื่อนๆติดตามกันได้นะครับก็หรือถ้าใครไม่ว่างนะครับช่วงประมาณ 11 โมง ก่อนสายๆนะก่อนเที่ยงนะครับแล้วเดี๋ยวเราต่อคริปโตลันเลยนะครับก็ อาจจะ ฟังย้อนหลังแล้วกันนะฮะงั้นพรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนสักประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่จะถามคำถามนะพี่ออสตินก็เข้ามาถามได้นะครับรวมถึงอยากจะให้ พี่ออสตินวิเคราะห์อะไรหรือถามอะไรพี่ออสตินเนี่ยก็ มาถามเพิ่มเติมได้นะครับในรายการเช่นมองไงกับเฟดนะเดี๋ยวจะแถมให้นะผมจะถามพี่ออสติน ยาวไปนิดนึงไปถึงเรื่องของตัว FOMC ที่ผ่านมาด้วยนะอยากรู้ทัศนะนะครับแล้วก็อยากให้พี่ออสตินเนี่ยอัปเดตสภาวะเศรษฐกิจของโลกนะครับไล่ตั้งแต่อเมริกายุโรป ญี่ปุ่นจีน รวมถึงประเทศไทยด้วยและ Southeast Asia นะฮะคงไม่ได้ใช้งานพี่เขามากไปมั้ง <laughs> มาทั้งเดียวให้คุ้มนะฮะให้อัปเดตทุกคนให้หมดเลยนะครับเพราะพี่ออสตินมักจะมีข้อมูลเด็ดๆอยู่เสมอนะฮะก็ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะพรุ่งนี้ 11 นาฬิกานะฮะเดี๋ยวให้เป็นเวลาของพี่ออสตินไปนะรายการพิเศษ โอเคนี่ครับ S&P 500 นะฮะเด้งขึ้นมา เขียวล่อเมาหรือเปล่าหรือเขียว <laughs> ไม่รู้อะนะก็เด้งขึ้นมาหลายคนในนี่คือในบทความเขาวิเคราะห์ว่านี่คือเขียวอันตรายนะที่คุณอาจจะต้องเริ่มกังวลบ้างแล้วนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะส่วนตัวก็ระวังไว้แล้วกันนะใครเตือนอะไรก็ระวังนะ aware ไว้แต่อย่าตื่นตูมนะอย่า make it too much นะ ให้มันแบบ over เวอร์วังเกินไปนะไอ้แบบนั้นเนี่ยไม่เป็นการดีสักเท่าไหร่นะอะไรที่มันดีเกินเวอร์เกินงามมันก็ไม่ดีอะไรที่มันไม่มีเลยมันก็ ไม่ work นะฮะผมก็ยังเชื่อในทางสายกลางนะคุณต้อง balance ตัวเองให้ดีนะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นพวกชอบตื่นตูม นะงั้นคุณไม่ต้องเสพเยอะเพราะคุณรู้ว่าคุณตื่นตูมนะคุณก็ต้อง calm มันลงมาบ้างแต่ถ้าคุณเป็นพวกชอบ ตรงกันข้ามกับตื่นตูมก็คือไม่สนใจเลยไอ้นั่นคุณก็ควรจะต้องเสพอะไรไว้บ้างนะ aware ไว้บ้างนะอันนั้นมันจะ มากไปนิดนึงนะก็หาจุดตรงกลางของแต่ละท่านให้เจอแล้วกันนะครับนั้น จะสามารถให้เรายืนระยะได้ยาวๆ